เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่57ปีนี้เยี่ยซูเมิ่งอยู่ในวัยที่กำลังซุกซน หากจะถามเยี่ยซูเมิ่งว่านอกจากพระบิดาและพระมารดาแล้ว นางรักใครมากที่สุด คำตอบคงไม่พ้นเสด็จลุงเจ้าครองแคว้น ตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็จำได้ว่าเสด็จลุงแม้จะเงียบขรึมไปหน่อย แต่กลับไม่เคยดุด่าว่านาง แม้ว่าจะดื้อจะซนถึงเพียงไหน นางจึงรักเสด็จลุงอย่างยิ่ง ความกล้าของเสี่ยวกงจูนับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้นางอายุ7 ขวบ สร้างความวุ่นวายจนเหล่านางกำนัลหวาดผวา ครั้งนี้เยี่ยซูเมิ่งท้าทายขีดจำกัดของเสด็จลุงด้วยการเข้าห้องที่เป็นส่วนตัวที่สุด นางค้นพบภาพวาดหลากหลายภาพ เป็นสตรีผู้หนึ่ง ใบหน้าอ่อนโยนยิ้มแย้ม ดูอย่างไรก็น่ามอง แม้กระทั่งภาพยามหลับของสตรีผู้นี้ยังงดงาม หลายเส้นอ่อนละมุนอย่างยิ่ง อาจารย์กล่าวว่าภาพวาดสะท้อนจิตใจคน เห็นได้ชัดว่าสตรีในภาพมีความหมายต่อเสด็จลุงมากทีเดียว เยี่ยสูเมิ่งชอบภาพเหล่านี้ นางอยากได้ จากนั้นออกอุบายมาแอบถามเสด็จลุง เห็นเสด็จลุงกำลังสอนพี่ชายวัย10 ขวบของนาง ให้รู้จักแผนที่แคว้นอย่างละเอียด เยี่ยสูเมิ่งวิ่งเข้ามากอดเอวเสด็จลุง จากนั้นยิ้มอย่างฉอเลาะ เสด็จลุง ภาพวาดสาวงามในห้องนอนท่าน นางคือผู้ใดหรือ เจ้าครองแคว้นเยี่ยหยิกแก้มยุ้ยของหลานสาว เจ้าตัวน้อยผู้นี้แอบเข้าห้องนอนผู้อื่น นางคือหวางโฮ่ว เสด็จลุงมีหวางโฮ่วด้วยหรือ เช่นนั้นเสด็จป้าเล่า นางอยู่ที่ใด นางเป็นคนเช่นไรหรือ เยี่ยสูเมิ่งร้องขึ้นเสียงดัง นางไม่เคยพบเสด็จป้าเลย ตั้งแต่จำความได้ หากนั่นคือภาพเสด็จป้า นางไม่เอาแล้ว นางอยากพบตัวจริงเลยดีกว่า สูเมิ่ง เจ้าอย่าเสียมารยาท เยี่ยจื่อเซียนดุน้องสาว ลอบมองสีหน้าเสด็จลุงด้วยความไม่สบายใจ พี่ชาย ข้าเพียงอยากพบเท่านั้น เสด็จป้าน่าจะใจดีกับข้า เพราะข้าเป็นเด็กดี เยี่ยสูเมิ่งหน้ามุ้ย นางเป็นคนอ่อนหวาน ทั้งยังขี้อาย เมื่อตอนแต่งเข้ามา นางเป็นเช่นนั้น เยี่ยหานตงมองไปยังทิศบูรพา สุสานของราชวงศ์ตั้งอยู่ที่แห่งนั้น ปีหน้าลุงจะพาเจ้าไปพบนาง เยี่ยสูเมิ่งปรบมือดีใจ เยี่ยจื่อเสวียนได้แต่เงียบงัน เขาจะบอกน้องสาวอย่างไรดี ว่าเสด็จป้าที่นางอยากพบ คือหลุมศพในสุสานเท่านั้น ในที่สุดวันที่เยี่ยสูเมิ่งรอคอยก็มาถึง นางนับวันรอพบเสด็จป้าใจดีมาทั้งปี หลังกราบไหว้บรรพบุรุษ แล้วเสด็จลุงพานางเดินมายังที่แห่งหนึ่ง ยังคงอยู่ในสุสาน แต่ที่แห่งนี้มีสวนดอกไม้ล้อมรอบ บรรยากาศเงียบสงบ ดูอ้างว้าง หลุมศพนั้นมีลายมือเสด็จลุงเขียนว่า หลงไปชิง หวางโฮ่แขวนเยี่ย เช่นนั้นแปลว่านี่เสด็จป้าที่นางอยากพบ ป้าของเจ้าเคยบอกว่าได้เป็นภรรยาลุงเหมือนเป็นความฝัน นางปรารถนาอยากมีบุตรสาวสักคน นางจะตั้งชื่อว่าสูมั่ง แม้เสด็จลุงจะอธิบายด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่เยี่ยสูมั่งเข้าใจแล้ว เข้าใจทั้งหมด เสด็จลุงเห็นนางเป็นตัวแทนบุตรสาวที่ไม่มีโอกาสได้เกิด วันหน้าสูมั่งจะกตัญญูต่อเสด็จลุง จะไม่แต่งออกเด็ดขาด เพียงเจ้าใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้ว ฝ่ามือใหญ่ลูบเรือนผมที่มวยเป็นก้อนกลมๆ รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 9 เยี่ยจื่อเสวียนได้รับการแต่งตั้งเป็นไท่จือ รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 15 ไท่จือแต่งสตรีเผ่าวารีเป็นไท่จือเฟย รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 16 ไท่จือเฟยให้กำเนิดบุตรคู่มังกรหงส์ รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 17 แม่ทัพน้อยหลงจินเหอแต่งเข้าเป็นราชบุตรเขย รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 19 เยี่ยสูเมิ่งกงจูให้กำเนิดบุตรชาย รัชสมัยเยี่ยหานตงปีที่ 30 เจ้าครองแคว้นสละบัลลังก์ออกเดินทางไปยังทางตอนเหนือของแคว้น อาศัยอยู่ตำหนักเล็กเมื่อครั้งแต่งภรรยา รัชสมัยเยี่ยจื่อเซียนปีที่ 20 อดีตเจ้าครองแคว้นจากไปอย่างสงบ ในตำหนักทางตอนเหนือ เจ้าครองแคว้นเยี่ยจื่อเซียน ปฏิบัติตามคำสั่งสุดท้าย ฝังอดีตเจ้าครองแคว้นไว้กับหวางโฮ่เพียงหนึ่งเดียวของเขา หลงไปชิงจ้องมองภาพในสระอย่างรู้ น้ำตานองเต็มใบหน้า มือจิกอกตนเอง ราวกับจะจิกลงไปให้ถึงขั้วดวงใจ เจียวถูแตะไหล่เบาบางที่สั่นระริก อธิบายเสียงเนิบช้า ในแม่น้ำของปรโลก เจ้าจะเห็นเฉพาะมุมมองของตนเอง แต่ในสระอย่างรู้ เจ้าจะเห็นทุกมุมมอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่แดนเทพอสูรของเราเหนือชั้นกว่าปรโลก เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อหลิงซังอุ๋ยกับซูม่อหรานได้พบกันที่สะพานหยก หลิงซังอุ๋ยในวัยเยาว์ถือกำเนิดในสกุลแพทย์หลวง แต่เล็กแต่น้อยก็เริ่มศึกษาวิชาแพทย์ต่อจากบิดา ได้ยินว่าจะมีพ่อค้าจากต่างเมืองนำสมุนไพรประหลาดมาขาย จึงมาดักรอพร้อมบ่าวรับใช้หนึ่งคน หมายใจจะชนะเดิมพันพี่ใหญ่และพี่รองว่าผู้ใดได้พบพ่อค้าก่อน ยามนั้นไท่จื่อซูม่อหรานเพิ่งกลับมาจากเมืองตะวันออก การออกเยี่ยมเมืองในปกครองเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของหวงตี้ในอนาคต การดูเพียงแผนที่แต่ตัวอยู่วังหลวงจะทำให้หูตาคับแคบ ซูม่อหรานในวัย 12 ปี จึงขออนุญาตออกไปด้วยตนเอง หนึ่งสตรีสวมอาภรณ์ขาว อายุไม่น่าจะเกิน8 ขวบ นางชะเง้อคอมอง ใบหน้าเล็กๆของนางทำให้ซูม่อหรานลืมตัว ชักม้าไปทางนั้น ม้าของเขาเป็นม้าศึกตัวสูงใหญ่ จึงทำให้เสี่ยวกูเนียงตกใจ บังอาจขวางทางไท่จือ เซินเชียว อย่าเสียมารยาท นางยังคงไม่หายตกใจ ดวงตาแดงก่ำคล้ายจะร่ำไห้ ผู้คนรอบข้างนางล้วนคุกเข่าลง ชารอยว่านางจะไม่รู้จักเขาจริงๆ ซูม่อหรานผุดรอยยิ้มเล็กน้อย คุณหนูสามอายุอย่างเยาว์ขอไท่จืออย่าถือสา นั่นเป็นการพบกันครั้งแรก การพบกันครั้งที่สอง คืองานแต่งงานบุตรชายคนรองของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้าย กับบุตรสาวคนโตของหัวหน้าสำนักแพทย์หลวง ไท่จือและบรรดาหวางจือต่างเสด็จมาร่วมงาน ยิ่งพวกเขาเติบโต สงครามภายในแบ่งพรรคแบ่งพวกก็เริ่มขึ้น หลิงซางอียืนอยู่ด้านหลังท่านพ่อท่านแม่ ได้สบสายตากับดวงตาคมกริบคู่นั้นอีกครั้ง นางก้มหน้า สีหน้าแดงซ่านแผ่เต็มพวงแก้ม สูม่อหลานให้คนนำหยกชิ้นหนึ่งไปให้นาง สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมา คือผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืน การพบกันครั้งที่สามคือบนเรือขบวนเสด็จ หลายสกุลได้รับเลือกให้ร่วมชมการล่องเรือไปทางตอนเหนือ เรือลำใหญ่แสดงถึงพระบารมีที่แผ่ไพศาลของโอรสสวรรค์ทว่าล้วนมาจากภาษีประชาชนทั้งสิ้น หลายครั้งที่สบตากัน ซูม่อหลานคิดจะเข้าไปหาหวางโฮ่วเพื่อขอพระราชทานสมรส แต่งนางเป็นไท่จื่อเฟย มั่นหมายเอาไว้ก่อน ยามนี้นางเพิ่งอายุ 12 ฐานะความเหมาะสม หลิงซังอุ๋ยนับว่ามิได้ต่ำต้อยจนน่าเกลียด แต่สิ่งที่เขาพบคือ กุ้ยเฟยผลักสนมชั้นเฟยผู้หนึ่งตกน้ำ จากนั้นแซงทำเป็นร้องเรียกผู้คน ทั้งยังสะอึกสะอื้นอย่างเสียขวัญ แล้วใส่ความว่าสนมชั้นเฟยผู้นั้นคิดไม่ตก จู่ๆก็กระโดดน้ำลงไป ยามนั้นเขาและพระมารดาต่างก็เห็นเหตุการณ์ แต่นางกลับปิดปากเขาเอาไว้ ทั้งยังพาเดินกลับโดยไม่สนใจช่วยเหลือ หวงตี้โศกเศร้า ขบวนเรือประพาสหันกลับวังหลวง สู่ม่อหรานได้เห็นเล่ห์กลสตรีตำหนักในชัดเต็มตาเป็นครั้งแรก ทั้งยังผิดหวังที่พระมารดาไม่ยื่นมือช่วยเหลือคน ม่อหราน แม่กำลังปกป้องเจ้า เจียงเฟยกำลังตั้งครรภ์ อีกทั้งนางคือคนรักเก่าของฝ่าบาท หากฝ่าบาทไม่นำนางเข้าวังหลวง นางก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้ ในวังหลวงไม่ว่าผู้ใดล้วนต้องเอาตัวรอด หากนางคลอดบุตรชาย ฐานะของเจ้าและหวางจื่อผู้อื่นจะยิ่งสั่นคลอน เจียงเฟยและฝ่าบาททะเลาะผิดใจกัน จึงทำให้กุ้ยเฟยสบโอกาสลงมือ นั่นเป็นผลดีต่อเรา ม่อหรานเอ๋ยจำไว้ว่าวังหลวงมีแต่อันตราย ยิ่งรักลึกซึ้งเท่าใด ยิ่งทำให้คนผู้นั้นตายเร็วขึ้น แม่เองไม่อยากเห็นเจ้าเป็นทุกข์ เพราะลุ่มหลงในรักเช่นพระบิดาของเจ้า สู่ม่อหรานดวงตาอ่อนแสงลง ผ้าเช็ดหน้าในอกเสื้อนั้นเย็นเฉียบ ยามนี้จางฟูเหรินนางต้องการเกี่ยวดองกับสกุลหลิง จางม่อมีใจให้หลิงซังอุ๋ย แม่จึงขอหลิงซุ่นหวาไว้ แล้วเจ้าจะขอสตรีใดเป็นไท่จื่อเฟย สีหน้าซูม่อหรานเย็นเยียบ จางฟูเหรินผู้นั้นคืออดีตกงจู แต่งเข้าสกุลจาง อันเป็นสกุลแม่ทัพ เป็นคลื่นใต้น้ำลูกหนึ่งที่ต้องระวัง สถานะไท่จือ ยามนี้ก็ไม่มั่นคง จะแย่งชิงคนได้อย่างไร จะดึงเจ้ามาเสี่ยงอันตรายในวังหลวงกับข้าได้อย่างไร ซังอุ๋ย บุตรสาวขุนนางบ้านใด เซินเหมย น้องสาวเซินเชียว ม่อร้าน ตำแหน่งนี้สูงเกินไปสำหรับนาง เพราะนางไร้ที่พึ่ง ไร้ญาติที่กุมอำนาจ วันหน้าไม่ต้องกลัวว่าพระญาติฝั่งหวางโฮ่วจะก่อปัญหา หวงโฮ่วพยักหน้าอย่างพึงพอใจ แม่รู้ว่าท่านน้าของเจ้าไม่ได้ความทำให้เจ้าหนักใจในปัญหานี้ แต่ในเมื่อเจ้ามองเห็นจุดนี้ก็นับว่าถูกต้องแล้ว ม่อหรานลูกรัก เจ้าคิดการไกลโดยแท้ เช่นนั้นแม่จะหาบุตรสาวของขุนนางหลายๆคนมาให้เจ้าพิจารณา รากฐานอำนาจที่มั่นคงล้วนโยงใยจากครอบครัว ลูกทราบแล้ว ตำรากล่าวไว้ว่าสัตว์ร้ายไม่กินลูกตน แต่ม่อร้านความสัมพันธ์ของเชื้อพระวงศ์อันตรายยิ่งกว่าสัตว์ร้าย พี่ฆ่าน้อง น้องฆ่าพี่ พ่อสังหารลูก ลูกสังหารพ่อ ประวัติศาสตร์เหล่านั้นเจ้าอย่าได้มองข้าม พี่น้องเจ้าเริ่มสะสมรากฐานอำนาจ ผู้แรกที่พวกเขาจะหันข่มหอกมาใส่ คือไท่จื่อเช่นเจ้า รู้หรือไม่ว่าพระบิดาเจ้าขึ้นครองอำนาจอย่างไร วันที่เปลี่ยนแผ่นดินเหล่าหวางจื่อล้วนถูกสังหารเพื่อมิให้เป็นเสี้ยนหนามในวันหน้ายามนี้ต่อให้เจ้ายอมลงจากตำแหน่งวันหน้าฝ่าบาทคนใหม่ก็ไม่มีทางละเว้นเจ้าสกุลของแม่ผู้คนที่สนับสนุนเจ้าไม่มีทางรอดเช่นกันม่อร้านชีวิตแม่ตั้งความหวังไว้ที่เจ้าผู้เดียวหวงโฮ่วลูบใบหน้าบุตรชายม่อร้านจำเอาไว้เจ้าคือโอรสสวรรค์ในวันหน้าเป็นไท่จือไม่อาจมีเมตตาจนเสียงานใหญ่สตรีนั้นเป็นเพียงประดับบารมีแสดงออกถึงความโปรดปรานได้แต่อย่าให้ผู้ใดรู้ว่าเจ้าหลงรักสูม่อหรานแววตาขมขื่นเพราะการหลงรักนั้นจะนำมาซึ่งจุดจบอันเลวร้ายของคนที่รัก ซังอีพี่โม่ของเจ้านำของฝากจากทางเหนือมาให้ พี่รองเขามิใช่พี่โม่ของข้า วันหน้าก็ใช่ออกไปพบเขาหน่อยเถิด ข้าปวดหัวไม่สบาย ซังอีเจ้านี่นะหลิงซุ่นหวาถอนหายใจจากนั้นไปแจ้งมารดาว่าซางอีปวดหัวแม่ทัพน้อยจางโม่สีหน้าเจื่อนไปครู่หนึ่งหลิงฟูเหรินกล่าวปลอบใจเขาว่าซางอีระยะถูกลมร้อนจึงล้มป่วยง่ายคุณชายสามแห่งสกุลโม่จึงได้แต่ลากลับไปหลิงฟูเหรินนำเรื่องนี้ไปปรึกษาสามีดูท่าการมั่นหมายของลูกสามกับคุณชายสามน่าจะมีเหตุขัดข้องแต่ไหนแต่ไรซางอุ๋ยร่างกายแข็งแรงแต่นางกลับไม่ยอมออกมาพบแม่ทัพน้อยจางโม่คู่มั่นของนางหลิงฟูเหรินเกรงว่าใจซางอุ๋ยจะมีผู้อื่นเสียแล้วฟูเหรินเจ้าคิดมากเกินไปซางอุ๋ยแต่ไหนแต่ไรไม่มีเรื่องชู้สาวนางอยู่ข้างกายเจ้าและข้ามาโดยตลอดนางน่าจะขวยอายเสียมากกว่า ฮ่าข้าก็หวังเช่นนั้น เจ้าใส่ใจซุ่นหวาเถิดวันหน้านางจะเข้าวังหลวงโชคดีที่วางห้องมีเมตตาอยากรับสตรีสกุลหลิงของเราเข้าวังถวายรับใช้ไท่จือไท่จือนั้นอ่อนเยาว์กว่าฝ่าบาทอนาคตซุ่นหวายังอีกยาวไกลเสียงถ้วยชาร่วงหล่นหลิงซุ่นหวาเปิดประตูออกไปดูเห็นเพียงชายอาภรณ์สีฟ้าวิ่งเตลิดออกไปใบหน้ามีแววฉงนใจเล็กน้อยเหตุใดซังอุ๋ยจึงตกใจปานนั้นต่อมาหลิงซังอุ๋ยกลับล้มป่วยจริงหลิงจินผู้เป็นบิดาตรวจโรคให้กลับพบว่าเป็นอาการตรอมใจนางไม่ยอมกินข้าวกินยาเอาแต่นอนเหม่อลอย ซังอุ๋ยเจ้าทรมานตนเองเพื่อเหตุใดหลิงจินตัดสินใจถามตามตรงบุตรสาวคนที่สามของเขามิใช่คนที่จะหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตแม้จะดื้อเงียบไปบ้างแต่มิใช่คนเขลาจู่ๆทรมานสังหารตนเองเช่นนี้ในฐานะบิดาย่อมปวดใจ เพราะเจ้าไม่มีใจให้แม่ทัพจางโม่จึงอยากประชดการมั่นหมายนี้ หลิงซังหวียังคงเงียบ นางเป็นสาวงามวัยแรกแย้มผู้หนึ่ง ไม่ต่างจากสตรีอื่นที่มีความฝันถึงรักอันงดงาม เมื่อปักใจรักในตัวซูม่อหรานแล้ว ชีวิตนี้ก็จะขอติดตามเขาเพียงผู้เดียว การพบว่าตนต้องแต่งให้แม่ทัพจางโม่ แต่พี่รองได้แต่งให้บุรุษในดวงใจนาง คือยาพิษชั้นดี จดหมายลับจากซูม่อหราน บอกให้นางออกเรือนไปกับจางโม่ จากคนที่มีใจให้กัน จะกลายเป็นพี่เขยน้องภรรยา หลิงซังอุ๋ยจะทำใจยอมรับได้อย่างไร ซังอุ๋ยที่แท้แล้วเจ้าต้องการสิ่งใด หยาดน้ำตาบุตรสาวร่วงหล่น เขาเห็นแล้วก็เวทนา แต่คำตอบของนางกลับทำให้หลิงจินสะท้านไปทั้งร่าง ข้าอยากเข้าวังแทนพี่รอง เจ้ามีใจให้ไทเจอ หลายปีที่ผ่านมา ใจซังอุ๋ยมีแต่เขา เรื่องนี้ไม่ได้ ในวังหลวงนั้นอันตรายเกินไปสำหรับเจ้า หลิงจินหลุบสายตาลง สตรีที่เข้าวังเพื่ออำนาจ ถือว่าฉลาดเฉลียว แต่สตรีที่เข้าวังเพื่อความรัก นั่นคือหลุมศพ ซุ่นหวากับซังอุ๋ย ความสุขุมและความเฉลียวฉลาดยังห่างชั้นกันนัก ยิ่งนางมีใจรักไท่จือ ยิ่งไม่อาจให้นางเข้าวัง หลิงจินยังไม่อยากได้ยินข่าวร้ายของบุตรสาวคนที่สาม ยังไม่อยากเป็นคนผมงอก ส่งศพคนผมดำ แต่สุดท้ายหลิงซังอุ๋ยก็ทรมานตัวเอง จนบิดามารดายินยอม นางในสภาพผายผอม ขอพบพี่รอง จากนั้นโขกศีรษะให้ หลิงซุนหวาได้แต่ทอดถอนใจ เฮ้อ ซังอุ๋ย ในวังหลวงนั้นไม่มีความรัก ฝ่าบาทกับสนมคือนายกับบ่าว มิใช่สามีภรรยา ไม่มีมิตรแท้ มีแต่ศัตรู เจ้ายินดีจะเข้าไปในถ้ำเสือบึงมังกรนั้นจริงหรือ พี่รอง ใจข้ามีเพียงไท่จือ ข้าและเขาต่างมีใจให้กัน ข้าดูไม่ผิด แต่เจ้าไม่ได้ถูกเลี้ยงมาเพื่อเข้าวังหลัง หลังจากพี่ใหญ่แต่งงานกับบุตรคนรองของท่านอัครเสนาบดีฝ่ายซ้าย ผู้ถูกกำหนดให้เข้าวังคือข้า หวังโฮ่วเลือกไว้แล้ว พี่รอง ซังอุ๋ยขอร้องท่าน ใจซังอุ๋ยมิได้มีแม่ทัพจางโง่ แต่งให้เขาอย่างไรก็ไร้ความสุข ได้โปรดให้ซังอุ๋ยได้เข้าวัง ได้ไขว่คว้าความรักของตนเถิด เด็กโง่ ไม่ต้องโขกศีรษะขอร้องข้าแล้ว ข้าเห็นแล้วปวดใจ ด่านสำคัญคือท่านพ่อท่านแม่จะยอมหรือไม่ ตัวข้านั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ต่างกัน จะไท่จือหรือแม่ทัพจางโม่ ล้วนมิได้รักทั้งสิ้น ท่านพ่อท่านแม่ยอมแล้ว หลิงซังอุ๋ยยกยิ้มเต็มใบหน้า รู้เพียงว่าตนได้คำตอบที่น่าพอใจ นางจะได้แต่งงานกับบุรุษที่นางรัก โดยไร้อุปสรรค หลิงซุ่นหวามองน้องสาวด้วยแววตาที่อ่อนลง ซังอุ๋ยเจ้าไร้เดียงสาเกินไป เป็นภรรยาเอกสามีรักใคร่แต่เพียงผู้เดียวกลับไม่ชอบ อยากเป็นหนึ่งในสตรีนับร้อยนับพัน2 ปีถัดมา เมื่อถึงวันมงคล หลิงซุ่นหวาขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวไปสกุลจาง แทนหลิงซังอุ๋ย จางโม่เปิดผ้าคลุมหน้าภรรยาที่เพิ่งคำนับฟ้าดินมาด้วยสีหน้าซีดขาว พลันผลุนผันออกจากห้องนอนไป หลิงซุ่นหวานั่งคุกเข่าขอขมา จนกระทั่งเรื่องถึงหูจางฟูเหริน สกุลหลิงช่างกล้าโดยแท้ ส่งเจ้าสาวผิดตัวมาได้อย่างไร หลิงจินดวงตาฝ้าฟาง แยกแยะบุตรสาวไม่ออกหรือ เป็นความผิดของซุ่นหวา จางฟูเหรินหลีตามอง จากนั้นสีหน้าพลันเยือกเย็น ฮึ ข้าเข้าใจแล้ว น้องสาวของเจ้าช่างโง่เขลา ส่วนเจ้าฉลาดเฉลียว รู้จักคว้าโอกาส เอาเถิด ข้าชอบคนฉลาด อีกทั้งการแต่งงานกับสกุลหลิงก็เพื่อเกี่ยวดอง จะเป็นผู้ใดสำหรับข้าล้วนไม่แตกต่าง แต่สำหรับบุตรชายข้า เขาชอบน้องสาวเจ้า ชีวิตเจ้าคงไม่ง่ายนัก ที่จะได้รับความรักจากสามี หลิงซุ่นหวาโขกศีรษะ ขอเพียงแม่ทัพจางโม่ปฏิบัติกับซุ่นหวาอย่างให้เกียรติ ชีวิตนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้ว ดี เจียวถูหันมองใบหน้าของสตรีที่อยู่ข้างกาย นางยิ้มอย่างขมขื่น ตอนนั้นข้าดื้อรั้นมาก คิดแต่เพียงว่าอยากอยู่กับคนที่รัก เมื่อตอนเขาแต่งไท่จื่อเฟย หัวใจข้าเจ็บราวกับถูกกรีด แต่ข้าก็ยังมองในแง่ดีว่าเชื้อพระวงศ์ล้วนมีสตรีหลายตำหนัก ข้าต้องใจกว้าง จึงยังไม่ยอมแพ้ วันที่สกุลหลิงเกี่ยวดองสกุลจาง 2 วันถัดมากลับมีการแต่งตั้งสตรีจากครอบครัวเล็กๆเป็นไท่จื่อเฟย ตำหนักบุรพา มีเพียงความเงียบงัน แม้จะมีงานมงคลเพิ่งเกิดขึ้นก็ตามที สูม่อหลานพบหน้าไท่จื่อเฟยครึ่งชั่วยาม จากนั้นกลับไปยังห้องนอนของตน เซินเฉียวแฝงตัวรออยู่ที่ตรงนั้น ไท่จือ มีข่าวเล็ดลอดมาว่า เมื่อคืนแม่ทัพจางโม่ออกจากห้องหอ เป็นหลิงซุ่นหวาที่แต่งเข้าสกุลจาง สีหน้าซูม่อหรานเปลี่ยนสี เป็นไปได้อย่างไร หากไท่จือจะปลดเหมยเอ๋อกระหม่อมเข้าใจ สังอุ๋ยเหลวไหลเกินไปแล้ว จางฟูเหรินหาใช่คนยอมถูกล่วงเกินได้ง่ายๆ ข้าตัดใจไม่หวังครอบครองเจ้า หวังจะเห็นเจ้ามีชีวิตที่ดี เหตุใดจึงอยากอายุสั้นเข้ามาในที่แห่งนี้กัน
ข่าวในเมืองหลวงระยะนี้คือเรื่องราวมงคลของธิดาสกุลหลิง หลายปีก่อนบุตรสาวคนโตแต่งออกไปกับบุตรชายคนรองของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้าย เท่านั้นยังไม่พอ ปีนี้บุตรสาวคนรองแต่งเข้าจวนแม่ทัพสกุลจาง อันเป็นเชื้อพระวงศ์ฟูเหรินสกุลจางนั้น อดีตเป็นกงจู พี่น้องร่วมบิดาของหวงตี้องค์ปัจจุบัน และยิ่งกว่านั้นคือ3 เดือนถัดมา บุตรสาวคนเล็กแต่งเข้าตำหนักไท่จือ ธิดาสกุลหลิงล้วนแต่มีคู่ครองที่ดี หลิงซังอุ๋ยแต่งเข้ามาในฐานะเจ้าซิ่น เรือนหรูซวงเป็นเรือนประจำของนาง หลิงซังอุ๋ยนั่งรอซูม่อหรานด้วยจิตใจที่ว้าวุ่น เมื่อยามเขาก้าวเข้ามา นางผุดรอยยิ้มเต็มใบหน้า แต่สีหน้าเขากลับเย็นเยียบ
เหตุใดจึงไม่ฟังข้า
นางเงียบงันไปครู่ใหญ่ สีหน้าซีดขาว ที่แท้ ท่านอยากให้ข้าแต่งงานกับจางโม่หรอกหรือ
สังอุ๋ยที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับเจ้า
นั่นเพราะใจท่านไม่มีค่าแล้วต่างหาก สู้อุตส่าห์เข้ามาเพื่อฟังคำตัดรอนของคนรัก หลิงซังอุ๋ยยิ้มอย่างขมขื่น เรือนหรูซวงไร้ซึ่งเศษเสี้ยวความหวานล้ำ ไท่จื่อออกจากห้องสนมสกุลหลิงด้วยสีหน้ามืดครึ้ม มีเสียงเล่าลือว่านางกับไท่จื่อมีปากเสียงกัน ไท่จื่อพิโรธที่สกุลหลิงส่งบุตรสาวคนเล็กมาถวายฎีกาขอคืนคน หวงตี้เห็นว่าอย่างไรก็แต่งมาแล้ว ทั้งหลิงจินก็เป็นขุนนางใหญ่ จึงประนีประนอมให้ไท่จื่อกลับไปคิดทบทวนให้ดี หลิงซังอุ๋ยหัวใจแตกสลายเป็นครั้งที่สาม ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ